ผมมีเพจเติมเกม FIFA MOBILE มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม FIFA MOBILE หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA MOBILE อีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะผมนักเตะ UCL นะครับ ที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับผมตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ หลังจากที่ได้นั่งดูมานะครับ ตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะจนวันนี้วันจันทร์นะครับผม ก็มีอยู่หลายตัวเลยนะที่ผมสนใจนะครับ แล้วก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะที่ผมสนใจนะ แล้วจริงๆมันก็ดูน่าเล่นด้วยอะไรด้วยนะ ผมก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะไอตัวที่ผมจะมาแนะนำให้ในคลิปนี้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาตัวใหม่ๆ ในกิจกรรมใหม่ๆเอามาเสริมทีมนะครับผม ก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอเริ่มด้วยตัวฟรีก่อนเลย ที่มันไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ ก็ตัวพวกนี้ เนี่ยตัวพวกนี้ ผมว่าตัวพวกนี้นะ เอาจริงๆก็ดูดีหมดเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ เออผมคิดว่าเล่นได้ทุกตัวครับ เก่งทุกตัว อาจจะมีแบบหลายๆตัวที่แบบตำแหน่งมันซ้ำๆกันอ่ะอ่ะผมว่าอย่าง ซี บี เนี่ย อาคันจี้ โกเมสเนี่ยน่าสนใจมากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ ผมว่าสมดุลมันเยอะดีอะร้อยสิบสองความเร็วก็มีนะครับ ความแข็งแกร่งอะไรก็ดี บูทก็ดีด้วย อย่างโกเมสเนี่ย ดีทุกอย่างเลยนะ เออ ยกเว้นข้อเสียอย่างเดียวเลยคือไม่มีหม่งทรงพลัง อย่างอื่นคือดีหมดนะสำหรับกองหลัง ทั้งเรื่องความเร็วรูปร่าง stat เกมรับ boost นะครับ boost นี้โกงนะเนี่ย บวกการหม่งบวกการกระโดดอีกต่างหาก บวกความแข็งแรงด้วยนะ boost นี้โคตรโกง ผมชอบนะ boost เนี่ย แล้วก็อาคันจี้นี่ก็เหมือนกัน boost เดียวกันเลย แล้วก็ความเร็วโอเคเนี่ย stat เกมรับดีมาก รูปร่างก็ดี สูงร้อยแปดเจ็ดอาจจะมีข้อเสียตรง work rate หน่อย กับไม่มีพลังแฝงเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะสองตัวเนี้ยผู้เล่นมือใหม่ ยิ้มกริ่มอ่ะแม่งโคตรโหดนะเออ ผมบอกเลยว่าโคตรโหด อาร์ ดับเบิลยู ตัวนี้ก็เหมือนกันโรซาโน่เนี่ย ตัวนี้ก็เก่งครับสำหรับมือใหม่ผมบอกเลยว่าเก่งมีเลี้ยงเร็วด้วย ดูความเร็วเกือบร้อยห้าสิบสองค่าเลย จบสกอร์ร้อยสี่สิบยิงร้อยสี่แปดอ่ะยังเถื่อนนะครับผม เออ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมบอกเลยนะตัวในนี้เล่นได้หมด ถ้าเป็นกองหลังอาจจะยกเว้นลามอสผมไม่ค่อยแนะนำมันช้าไปสักนิดนึง แล้ว work rate มันเป็นสูง สูงไอ้นี่ด้วย สูงกลางด้วยนะ อ่า มือใหม่อาจจะเล่นยากหน่อย มาควินยอส วินิซิอุส แฮร์รี่เคน อาราบา โจต้า ตัวนี้ก็โอเคนะ เนี่ยกองหน้า มือใหม่เล่นได้หมดเลยครับ ชูอาก็น่าสนใจเนี่ย สี่ดาวเท้าสี่ห้า ดูความเร็วอะไร โอเคเลยนะ stat ก็ดี work rate ดี รูปร่างดี ตัวนี้อาจจะถ้าใครมีเปเล่อยู่แล้วอาจจะเป็นแนะนำเป็นเปเล่มากกว่านะ เกิร์เซ่เนี่ย เออ กองหลังสองตัวนี้โอเคครับ โรซาโน่ก็โอเค ตัวที่ผมว่าไม่โอเคเลยก็มีลามอสกับเกิร์เซ่นะ แค่นั้นแหละ ที่เหลือผมว่าแม่งเก่งหมดเลยในตัวฟรีนี้นะครับผม แล้วก็อีกตัวฟรีอีกชุดหนึ่งก็ตรงนี้เลยครับ เนี่ย เอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับชุดเมื่อกี้แหละ แต่มีตัวเพิ่มเติมมาก็ลอติโก้ ลอติโก้นี่โอเคเลยนะ เออสำหรับมือใหม่ก็น่าแลกมาเล่นนะครับผม ผมว่าเก่งใช้ได้เลย เออ ลามอส อาราบาพูดไปแล้ว คันจี้พูดไปแล้ว อ่ะโก มือใหม่ตัวนี้ก็แจ่มครับ โอนาน่าเนี่ยก็โอเคนะ มือใหม่เล่นได้ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้มือใหม่ก็เล่นได้เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามีเปเล่อยู่แล้วเป็น ซี เอ็ม ผมว่าเปเล่ก็ยังยังดูดีกว่าปะ แต่ตัวนี้ดูมีอนาคตตรงอะไรรู้ไหม ตรงมันเป็นการ์ด อาร์ ที ที เอฟ ครับ มีโอกาส โอ อาร์ เพิ่มนะ ตัวนี้นะครับ ชัวร์นี่พูดถึงไปแล้ว กุนโดกันนี่ก็ feel คล้ายๆกับซิลวา มันมีโอกาส โอ อาร์ เพิ่ม ถ้าแมนซิตี้เข้ารอบไปลึกๆนะครับผม ก็ดูน่าเล่นอยู่เหมือนกันตัวนี้ก็ ถึงเรื่องความเร็วอาจจะไม่ได้เด่นมากนะ มัน หนึ่งร้อยสิบสาม เก้าแปด นี่มันไม่ได้เร็วมากนะ แต่ ซี เอ็ม อ่ะ ไม่ต้องการความเร็วมากหรอก เอามาจ่ายบอลอะไรพวกนี้ก็ได้นะเนี่ย ส่งใกล้ส่งไกลก็โอเค บูทเป็นการมองด้วย ยังไงก็จ่ายบอลดีอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ ต่อไปเป็นไอคอนอีเวนต์สองตัวนะครับ คูมันกับแลมพาร์ดเนาะ ผมจะพูดถึงไอคอนอีเวนต์แค่สองตัวนี้นะ Prime ผมจะไม่พูดถึงเลยนะ ไอคอนอีเวนต์ตัวอื่นผมก็ไม่พูดถึง เพราะผมว่ามันก็เก่งนะทุกตัว แล้วแต่คนชอบว่าจะอยากเล่นสไตล์ไหนมากกว่า แล้วก็เอาไว้ทำเป็นคลิปแยกต่างหากดีกว่านะครับผม ไอพวก Prime Icon กับไอคอนอีเวนต์นะครับ เออ แต่ว่ามันเป็นตัวฟรีไง สองตัวนี้ผมเลยพูดถึงนะครับผม ก็สำหรับแลมพาร์ดอะผมคิดว่าโอเคนะ ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่เอาไปเป็นตัวจริงได้เลย หรือถ้าเป็นผู้เล่นมือเก่าที่มี ซี เอ็ม ดีๆอยู่แล้วอะเอาแลมพาร์ดไปเป็นสำรองก็ไม่น่าเกลียดเลยครับผม คือดีครับใช้ได้สำหรับตัวแจกฟรีผมคิดว่าโอเคมากๆเลยนะ แจกฟรีมาตัวขนาดนี้นะ stat ดี พลังแฝงดี การส่งดี เกมบุกได้ เกมรับโอเค ยิงไกลได้ ผมว่าโหดครับผมสำหรับตัวฟรีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่ตัวนี้เหมือนกัน คูมันนี่ก็เหมือนกันผมว่าเป็นตัวฟรีที่เก่งครับ เออ สามารถผู้เล่นมือใหม่ไปเป็นตัวจริงได้ ผู้เล่นมือเก่าอาจจะไปเป็นสำรองอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ขอเตือนเรื่อง work rate นิดนึงแล้วกัน work rate มันสูงสูงนะครับ เออ ให้ระวัง <laughs> ให้ระวังเรื่อง work rate หน่อย ใครอาจจะไม่ชอบนะ บางคนอาจจะไม่ชอบ work rate แบบนี้ก็ไม่ชอบไปเลยมีนะครับผม แต่ถามว่าเก่งไหม ผมว่าเก่งสำหรับตัวฟรีเก่งมากๆด้วยนะครับผม โดยรวมสำหรับตัวฟรีผมว่าก็โอเคหมดแหละ อาจจะมีแค่ไม่กี่ตัวที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อาจจะเป็นลามอส เกิร์เซ่ ถ้าตรงนี้นะ น่าจะลามอส เกิร์เซ่ ส่วนตรงนี้ผมว่ามันก็มีลามอสอยู่เหมือนเดิม แต่ตัวอื่นผมว่าโอเคหมดนะครับผม เออสำหรับแนะนำแหละ เอาจริงๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ใครกำลังทำทีมอะไรเงี้ย ตัวพวกนี้เอาไปเสริมได้เลยนะครับผม แจกฟรีด้วยนะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับผม เออ แค่ทำกิจกรรมตลอดทำให้ครบก็ได้ทุกตัวอยู่แล้วนะครับผม ไอตัวพวกเนี้ย ทีนี้เราลองมาดูตัวที่ต้องเสียตังค์ซื้อในตลาดดูดีกว่านะครับผม ว่ามีตัวไหนที่ผมว่าน่าเล่นน่าสนใจบ้างนะสำหรับความคิดผมนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ไปทีละตำแหน่งเลยแล้วกัน เออ อ่ะ โกก่อนเลย โก โกเนี่ยผมว่าตัวพวกนี้น่าสนใจอยู่นะ สองตัวเนี้ย เพราะว่ามีโอกาส โอ เอ อาร์ ขึ้นนะครับผม แต่ว่ามันเจอกันเองแล้วปะ เออ แมนซิตี้กับบาเยิร์นอ่ะ อาจจะ อาจจะลองเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม ถ้าเลือกซื้อมาทั้งสองตัวเลยอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง โอ เอ อาร์ ไม่เพิ่มนะครับ ก็ต้องดูผลงานของจริงอะว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็ตัวที่น่าสนใจตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เนี่ย โกเบป่ะ ใช่ไหม อ่านชื่อว่าโกเบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมว่ารูปร่างดีเนี่ย มีขว้างไกลสูงตั้งร้อยเก้าสิบห้า แล้ว stat ก็ดีมากเลยนะ ผมว่าเป็นโกร้อยเจ็ดตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับตัวเนี้ย เออ ตัวนี้นะ แล้วก็อาริซอนนี่ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว มันก็เก่งอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็เก่ง มีขว้างไกลด้วยนะครับ แล้วก็แมนยองอ่ะ แมนยองก็น่าสนใจ กูตัวดอนารูมา เออ ประมาณนี้ผมว่านะ โกที่น่าสนใจ เอาจริงๆผมไม่ค่อยอยากแนะนำโกอะไรมาก เพราะว่าโกทุกตัวครับ รู้ๆกันอยู่เกมนี้ โดนหลุดเดี่ยวก็แทบเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เออ จังหวะไหนเซฟก็เซฟชิบหาย จังหวะไหนไม่เซฟก็ไม่เซฟเลยนะครับ ดังนั้นอาจจะเลือกตัวที่ชอบก็ได้ อันนั้นอาจจะดีที่สุดนะครับผม ตัวที่ชอบดูที่อะไรอะหลักๆ อาจจะดูที่มีขว้างไกล กับดูที่รูปร่างดีๆสูงๆอะ เออ ได้ผมแนะนำก็ประมาณนี้สำหรับโกนะครับ ต่อไปเป็นตำแหน่ง ซี บี นะครับผม ผมว่าตัวที่น่าสนใจเลยนะ ฟานได ฟานไดนี่น่าสนใจทุกร่างอยู่แล้ว เออ มันเรื่องปกติอยู่แล้วครับ กิจกรรมไหนฟานไดมาก็โหดหมดนะผมว่า แล้วก็คูลิเปอรี่ร่างนี้ก็น่าสนใจ ความเร็วดีอะไรดี รูปร่างดีนะครับ แล้ว boost โกงด้วยร่างนี้ ขอย้ำว่า boost โกงเลย เพราะว่าเป็นความแข็งแรงนะครับ บวกความแข็งแกร่ง บวกการกระโดดการมง แล้วค่ากระโดดกระมงเนี่ย ให้มาปกติก็เยอะอยู่แล้ว แถมมี boost บวกเข้าไปอีก ผมว่าคูลิเบอรี่ร่างนี้น่าสนใจมากๆ น่าจะกันลูกกลางอากาศได้ดีมาก แล้วก็มงทำประตูได้ดีมากเช่นกันนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นเดอริก อ่ะ เดอริกนี่ก็น่าสนใจ boost ครับเหมือนเดิม boost โกงครับ ความแข็งแรง บวกกระโดดมง แล้วค่ากระโดดร้อยสามสิบเก้า การมงร้อยสี่สิบสองอ่ะ โคตรเยอะอยู่แล้วพื้นฐาน แล้วก็รูปร่างสูงร้อยแปดสิบเก้าเลยนะ ตีซะว่าร้อยเก้าสิบแหละ ตัวเบลเลอร์เลยนะ แล้วมีมงทรงพลังอีกต่างหาก แล้วสิ่งที่ทำให้เดอริกร่างนี้น่าสนใจเข้าไปอีกเลยนะ คือความเร็วนะครับผม ปกติอะเดอริกอะความเร็วมันไม่ได้สูงนะ แต่ผมคิดว่าร่างนี้ความเร็วคือดีเลยนะ ร้อยสิบ ร้อยสิบเจ็ด คือถือว่าโอเคมากๆเลยนะผมว่า ดังนั้นนะ ผมเลยมองว่าเดอริกร่างนี้น่าสนใจสุดๆเลยนะ เออ แล้วก็มีตัวละอาคิมมินแจนี่ก็โหด boost โกงเหมือนเดิม ความแข็งแรง อาจจะระวังเรื่อง work rate หน่อย เพราะว่าเป็นกลางๆนะครับ เป็นตัวเข้าบอลเร็ว แต่ stat ดี แล้วก็ผลงานในชีวิตจริงก็ดีด้วยนะ แถมยังเป็น อาร์ ที ที เอฟ อีกต่างหากนะ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันตัวนี้คิมมินแจนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละตัวที่ผมสนใจนะ เอาจริงๆไม่ใช่ว่ากองหลังตัวอื่นไม่เก่งนะ แต่ผมไม่ค่อยสนใจแค่นั้นเอง ก็ตามชื่อคลิปอะ เออ ตัวที่ผมว่าน่าเล่นน่าสนใจตามความคิดเห็นส่วนตัวอยู่แล้วนะ ก็ตรงๆนะ <laughs> ตามชื่อคลิปนะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูตำแหน่งต่อไปดีกว่านะครับ ก็ อาร์ บี แล้วกัน สำหรับ อาร์ บี นะ ถ้าให้ผมพูดตรงๆเนี่ย ถ้าเทียบกับกิจกรรม ที วาย อ่ะ ผมว่าตัว ที วาย น่าเล่นกว่า แต่ถามว่า อาร์ บี ถ้าเป็นกิจเนี้ย UCL ตัวไหนน่าสนใจสุด ผมก็ว่าคาวาคาวอะ ตัวเดียวครับ เออ ตัวอื่นผมไม่ชอบอะ อย่างอเล็กซานเดอร์อาร์โนอะ ผมเคยเล่นแล้ว มันรั่ว มันชอบเติมแล้วลงไม่ทันตลอดเลยเหมือนชีวิตจริงเดี้ย อ่ะแต่ถ้าใครเล่นเราชอบก็แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าสำหรับผมอะผมไม่ค่อยชอบนะ สำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ย ผมเลยมองคาวาคาว แล้วอย่างหนึ่งคาวาคาวเนี่ย เป็น อาร์ ที ที เอฟ ด้วยครับ อาร์ ที ที เอฟ ก็มีสิทธิ์ โอ วี อาร์ เพิ่มนะ แล้วอยู่ทีมมาดริดอีกต่างหาก เออ คือเรอัลมาดริดอะ รู้ๆกันอยู่ผลงานนะ เป็นยังไง แล้วเจอเชลซี ซึ่งผลงานตอนนี้ก็ลุ่มๆดอนๆนะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีนะครับผม ก็ยอมรับอะ ถึงผมเด็กเชลซีก็ตามนะ แต่ก็ต้องยอมรับในผลงานตอนนี้จริงๆนะว่ามันไม่ได้ดีจริงๆนะเชลซี ดังนั้นผมว่าคาวาคาวตัวเดียวนะ สำหรับตำแหน่งนี้นะครับผม ไปดูกันต่อนะครับผม แอล บี สำหรับ แอล บี นะครับผมคิดว่ายังไง ที วาย ก็ยังน่าเล่นกว่ากิจกรรม UCL นี้นะ ให้ผมพูดตรงๆ เออ อย่าง เตโอ อันติเมท เนี่ยก็น่าเล่นกว่าทุกตัวในนี้แล้วอะ อ่ะ แต่ว่าถ้าใครเบื่อนะครับ อยากจะให้ผมแนะนำตัว UCL ที่เป็น แอล บี เอามาเล่นหนุกๆอะไรเงี้ย ผมคิดว่าเป็น โรเบอร์สันแล้วกัน อ่ะ เมนดี้แล้วกันนะเนี่ย หรือไม่ก็ตัวนี้ก็ได้ เออ กิมาโดนี่ก็ได้เนี่ย ผมว่าก็น่าเล่นอยู่เหมือนกัน แต่ถามว่าถ้าถ้าให้เทียบกับ ที วาย ยังไงก็ ที วาย ยังน่าเล่นกว่าอยู่ดีอะผมว่า เออ ก็น่าจะประมาณนี้มั้ง ผมเบื่อ คันเทโล เบื่อเตโอ เบื่อเดวี่แล้ววะ เออ ลองไปหาตัวอื่นดูก็ได้นะ เออ ใครอยากจะเล่นตัวไหน เอาจริงๆมันก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีตัว ที วาย อยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผมว่านะ มาต่อกันที่ ซี ดี เอ็ม นะครับผม ซี ดี เอ็ม เนี่ยผมว่า ถ้าพูดตรงๆก็ โตนารี่ป่ะ เออ ผมว่าโตนารี่นี่น่าเล่นนะ ความเร็วดี boost เป็นตัดบอล work rate กลางสูงนะครับผม stat เกมรับก็โอเค ความอึดก็โอเคนะ น่าสนใจอยู่โตนารี่ตัวนี้ แต่ถ้าถามว่าผมเล่นตัวอะไรอยู่ ผมเล่นเวียร่าอยู่เนี่ย ผมก็คงไม่เปลี่ยนหรอก แต่ที่ผมแนะนำตัวนี้เพราะว่าเป็น อาร์ ที ที เอฟ ด้วย เออ แล้วก็ดูดีด้วยนะ stat อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ราคาไม่ได้แพงมาก ไปต่อกันที่ตำแหน่งต่อไปดีกว่า ซี เอ็ม นะครับผม เอาจริงๆ ถ้าถามผมอะ ซี เอ็ม อะ มัน ไม่มีตัวที่ผมอยากเล่นหรอกเอาจริงๆแล้วนะ ไม่สิต้องพูดว่าทีมผมอะมันเป็นกุลิตเป็นเปรดี้เงี้ยร้อยสิบเอ็ดกุลิตร้อยสิบเอ็ดนี้ มันก็ไม่น่าจะมีตัวอะไรมาแทนได้ไหมอะถูกปะแต่ว่าตัวที่น่าสนใจในเนี้ยมันก็พอมีแหละ ถ้าสำหรับผมอะผมให้ สามสี่ตัวอะ ก็เอาจริงๆ เดอะบอยร่างนี้ก็ได้ เดอะบอยร่างนี้รอราคาลดนะ โอ อาร์ มันไส้ในมันเหมือน ที วาย เลย เออถ้าดูเอาก็ได้ว่าตัวไหนราคาดีกว่ากันนะครับผม หรือดูตัวรอบๆข้างอะว่าถ้าเป็น Full ที วาย อยู่แล้วอะก็ไม่แนะนำให้ซื้อตัวนี้หรอกมันลิงก์ยากนะ เออสำหรับ The Boy ร่างเนี้ย อ่ะแล้วก็กอเลสกานี้ก็น่าเล่น เออผมว่าน่าเล่นมากเลยกอเลสกาไม่มีตัว ที วาย ด้วย ส่วนตัวคือผมชอบด้วยนะกอเลสกาแล้วก็อ่ะ ตัวนี้ก็น่าเล่นคาร์ลอสโซแลเนี่ยทาวว่าห้าความอึดเยอะแต่เสียที่สามดาวแต่ stat คือดีมากๆเลยนะตัวนี้ เออผมว่าตัวนี้น่าสนใจ แล้วก็อาบาโลล่าเนี่ยบาโลล่านี่ก็น่าเล่น ความอึดเยอะพลังดีนะครับ อาจจะตัวเล็กไปสักนิดนึง แต่ผมว่านะ feel มันดีเลยนะ ตัวนี้ผมเคยเล่นร่างร้อยอะไรวะล่าสุดร้อยหก ก็เก่งนะครับผม ส่วนอย่างตัววาเวเดโมดิตเนี่ยผมเบื่อแล้ว เออมันมาบ่อยเหลือเกินนะ ที วาย ก็มาบอลโลกก็มานะครับ เล่นตั้งกี่ร่างแล้วโดยเฉพาะโมดิตนี่อย่างเบื่อเลย เออไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่อยากเล่นอ่ะไม่มีความรู้สึกอยากเล่นเลยโมดิตนะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ซี เอ็ม สำหรับความคิดผมนะ ไปต่อดีกว่า ซี เอ็ม ซี เอ็ม เนี่ยผมว่าใครยังมี เปเล่อยู่ผมว่าเปเล่ก็ยังสุดนะ ถ้าเทียบกับตัวพวกนี้ในกิจกรรมนี้นะครับผม แต่ถ้าถามว่ากิจกรรมนี้ตัวไหนน่าสนใจอ่ะ ซี เอ็ม มุลเลอร์นะผมว่า เท้าห้าสี่ดาว เออ น่าเล่นอยู่เหมือนกัน หรือไม่ก็มาโกรอยก็ได้ แล้วก็ซีเรนกี้นี่ก็ได้นะ หรือจริงๆก็อาจจะเป็นโอเดกาดไหมแต่โอเดกาดน่าจะอยู่อีกอันหนึ่ง อันนี้นี่โอเดกาดนะครับ นี่ก็น่าเล่นเหมือนกัน เออเนี่ยผมว่าก็น่าเล่นอยู่ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้ก็ได้นะผมว่า ซี เอ็ม ผมแนะนำไม่ค่อยได้ว่ะจริงๆ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนะปกติแล้ว ซี เอ็ม นะครับ แต่ผมคิดว่าตัวน่าสนใจก็น่าประมาณนี้แหละ ต่อไปก็ ซี เอฟ แล้วกัน ซี เอฟ มีตัวเดียวมั้งรู้สึก เออ ซี เอฟ มีตัวเดียวนะครับ ก็อย่างนั้นก็ตัวนี้แหละที่แนะนำนะ เบนเซม่า เพราะว่ามีตัวเดียวนะครับ ต่อกันที่ striker ดีกว่า striker นี่ฮาแลนด์ตัดทิ้งไปเลย ตัว ที วาย ดีกว่า อันโอซิมเฮนนะ เออผมว่าโอซิมเฮนนะน่าเล่น เห็นคุณครูนี่ก็น่าเล่น เอ็มบัปเป้ก็ยังน่าเล่นเหมือนเดิมนะครับ ลูกากูอ่ะ ลูกากูก็น่าเล่น อยู่ใน อาร์ ที ที เอฟ ด้วย แล้วร่างนี้มาเป็นสี่ดาวด้วยนะ ถึงความอึดจะน้อยก็เถอะ แต่ผมว่าน่าเล่นตรง อาร์ ที ที เอฟ เนี่ยแหละ เออ บูทมันก็เป็นสายมงด้วยอะแล้วรูปร่างอะไรมันดีอยู่แล้ว สูงร้อยเก้าสิบเอ็ดมีมงทรงพลัง ยังไงลูกากูก็ต้องเล่นเป็นสายมงอะสายเปิดมงอะไรน่าจะชอบ ผมเลยว่าน่าเล่นนะตัวนี้ แล้วก็กัปโป กัปโปนี่ก็น่าเล่น ดิชา ฮาแวร์ดนี่ก็น่าเล่น เทเรมี่ก็น่าสนใจนะครับผม แวนเนอร์นี่ก็น่าสนใจ เออเท้าว่าห้า มีความเร็ว มีเลี้ยงเร็ว รูปร่างโอเค สูงร้อยแปดสิบนะครับ ตัวอะไรอีกอะ ฟิมิโน นูเนส นี่ก็น่าเล่นเนี่ย กองหน้าแม่งเยอะจัดเลยว่ะ เออ แต่ถ้าถามว่าผมจะเปลี่ยนไหมผมเล่นอะไรอยู่อะผมเล่นฮาแลนด์เล่นบอลเลอร์อยู่เงี้ย ผมก็คงไม่เปลี่ยนอะฮาแลนด์ ที วาย มันโหดกว่า เพราะว่าฮาแลนด์ร่างเนี้ย speed ต้นมันน้อยกว่าร่าง ที วาย เยอะเลยนะครับผม แต่ stat อย่างอื่นเหมือนกัน เออ มีแค่ความเร็วเนี่ยแหละที่ไอตัว ที วาย อ่ะดีกว่านะ เป็นชิงด้วยส้นเหมือนเดิมว่าเหมือนเดิมถ้าติดตัวเวคฮอสเหรอ อ่ะใครอยากเล่นเวคฮอสร่างแมนยูอ่ะก็ได้อยู่นะ สายเปิดมง เออสายเปิดมงนะมันสูงตั้งร้อยเก้าเจ็ดเลยนะมีมงทรงพลังด้วย แล้วก็ boost boost ดีเลยนะกองหน้าตัวเป้า บวกค่ามงเข้าไปอีกนะครับ เออบวกค่ามงกับพลังการยิง สายเปิดมงก็ต้องเล่นแหละเวคฮอสเนี่ยผมว่า มาเน่อีกตัวหนึ่งมาเน่ก็ยังน่าเล่นเหมือนเดิมนะ มาเป็น เอส ที ก็ปกติก็น่าเล่นอยู่แล้ว เป็นตำแหน่งไหนก็ตามมาผมว่ามันเก่งนะครับ เออสำหรับมาเน่เนี่ย ใครอยากเล่นมาเน่ เอส ที ร่างล่าสุดก็ต้องตัวนี้แหละ ชีดูก็น่าเล่นสายเปิดมงเหมือนกัน เออ boost เป็นหน้าเป้าแต่อาจจะช้าไปสักนิดนึง ความเร็วคือต่ำมากๆเลยนะ เออแต่ว่าเรื่องลูกมงเนี่ยผมว่าก็ไว้ใจได้อยู่เหมือนกันนะ เอาจริงๆผมว่า รู้สึกตัวสายเปิดมงมาเยอะว่ะ ด้วย boost ด้วยอะไรด้วยเนี่ยมันส่งเสริมนะกองหน้าตัวเป้า ลูกากูก็ใช่ กองหน้าตัวเป้า เวคฮอสนี่ก็กองหน้าตัวเป้า ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมกองหลังอะถึงมา boost มาเป็นความแข็งแรง ที่บวกการกระโดดกับมงกันเยอะเลยนะ กิจกรรม UCL เนี่ยเพราะเอามาป้องกันไอ้ตัวพวกนี้อะไรเนี่ยชัวร์เนี่ยก็ meta นี้อาจจะกลับมานะ เรื่องลูกเปิดมงนะผมว่าดูจากทรงแล้วนักเตะหลาย ๆ ตัวดูเอื้อกับการเปิดมงมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกองหลังกองหน้า กองกลางก็จริงเอาจริงๆใครเล่นกุลิต เออบัลลัก แล้วก็เวียร่าอยู่เนี้ยสามตัวแล้วกองหน้าอาจจะเป็น เวกฮอสลูกากูสมมุตินะ โอ้โห คือแบบไม่อยากนึกภาพเลย แม่งเปิดมงทีโคตรน่ากลัวเลยนะครับ เตะมุมอะไรพวกนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน เออไปต่อดีกว่า เลิกบ่นเรื่องเปิดมงดีกว่า ยังไงเกมนี้ก็เปิดมง gaming อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปไปต่อ L L M L W แล้วกัน L W ผมว่ามาติเนลลี่นี่น่าเล่นนะ น่าเล่นใช้ได้เลย ราฟาเอลนี่ก็น่าเล่น ซอนนี่ผมว่าไปเล่น ที วาย ดีกว่า เออโฟเดนก็น่าเล่นเหมือนกัน ตัวอะไรอะเจ้าเฟลิก กีริตอะ ตัวนี้ก็น่าเล่น เออเนี่ย ตัวนี้อ่านชื่อว่าอะไรวะ เออคาวัตเคเรียปะคาวัสเคเรียอะไรที่อย่างอะชื่อน่าจะประมาณนี้มั้ง เออ ก็ดูน่าเล่นเหมือนกัน ตัวนาโปลีเนาะ ผลงานดีด้วย แต่น่าจะมาเป็น อาร์ ที ที เอฟ เนาะดันไม่มานะครับ ดันมาเป็นธรรมดานะครับ อาร์ ที ที เอฟ ดันเป็นกีริตเฉย ก็น่าจะประมาณนี้ผมว่า แอล ดับเบิลยู แอล เอ็ม หมอ แอล เอ็ม อาจจะเป็น เอาจริงๆเฉยๆว่ะ ถ้าอยากจะเล่นเคียซ่าเนี่ยผมว่าไปเล่นในนั้นดีกว่า ไปเล่นสตอยคอฟดีกว่า เออผมว่านะเคียซ่านี่แพงเกิน ดูแดงเทือกเลยนะ แล้วก็เก้าสิบล้านเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำว่ะสำหรับ แอล เอ็ม ในกิจนี้นะ ถ้าถามผมจริงๆก็ไปเล่น อย่างที่ผมบอกสตอยคอฟดีกว่า อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม อ่ะ อาร์ ดับเบิลยู ผมว่าซาร่า เออ ซาร่าน่าเล่น แล้วก็อาจจะเป็น ถ้าเป็น อาร์ เอ็ม ก็น่าจะตัวเนี้ย ตัวนี้ก็น่าเล่นเหมือนกัน อาร์ เอ็ม อะ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอะ ซาเน่อะ อาร์ เอ็ม ซาเน่นี่ก็น่าเล่น ความอึดอาจจะน้อยไปสักนิดนึง แต่ stat ดูดีมากนะ เออ stat ดูดีมากๆเลย แล้วก็มีอะไรอีกวะ เมสซี่อะ เมสซี่ก็น่าเล่นอยู่แล้ว อาร์ ดับเบิลยู แม่งก็น่าเล่นตลอดอะ เมสซี่อะ ถึงความอึดจะน้อยก็ตามนะครับ ก็หาสำรองให้มันหน่อยก็ได้ แต่มันก็น่าเล่นอยู่ มาเลสอะ มาเลสก็น่าสนใจ ตัวนี้ก็น่าสนใจ เออ อ่านชื่อว่าอะไร จีนับบี้ป่ะ เออ ตัวนี้ก็น่าสนใจ กรีนับบี้ จีนับบี้ อะไรประมาณนี้ป่ะชื่อ น่าจะประมาณนี้ป่ะผมว่า แต่ถ้าถามว่าเล่นตัวอะไรอยู่ เล่นการินชาอยู่อะไรเงี้ยก็เล่นไปเหอะ หรือเล่นเมสซี่ ยู ที วาย อยู่ก็เล่นไปเหอะ ผมว่ามันก็เก่งกว่าตัวพวกนี้อยู่แล้ว เออ ประมาณนั้นนะ ฟิโก้อะ ฟิโก้ มีฟิโก้ร้อยสิบร่างใหม่นั้นก็น่าเล่น แต่ราคาก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะผมว่าทั้งหมด เอาจริงๆ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะ ถ้ากิจนี้เทียบกับตัว ที วาย นะ ใครทำ Full ที วาย อยู่อะไรเงี้ย ผมว่าไม่ต้องเปลี่ยนยังได้เลยนะ ผมก็แค่มาแนะนำตัวที่น่าสนใจให้ฟังเฉยๆนะ เอาจริงๆอาจจะเหมาะกับผู้เล่นมือใหม่ว่ะ ผมว่ากิจกรรมเนี้ย มันดูทรงแล้วแบบว่าราคามันก็ ไม่แพงมากนะ แล้วอย่างหนึ่งอ่ะ ทำไมผมถึงไม่ค่อยแนะนำ ถ้าใครทำ Full ที วาย อยู่อะไรเงี้ย สมมติเป็น Full ที วาย ไม่มีไอคอนแบบผมนะ ไม่มีพามแบบผมนะ คือ คือไม่ค่อยน่าเปลี่ยนอ่ะ เพราะว่ามันลิงก์ยากด้วยอะไรด้วย ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่อ่ะ ที่ต้องเปลี่ยนตัวทั้งทีมอยู่แล้วอ่ะ อย่างไอดีรองของผมอ่ะ ผมค่อนข้างจะแนะนำนะ ตัวที่ผมบอกไปในคลิปเนี้ย เออ แนะนำแทบทุกตัวเลยนะ มันดีมากเลยนะผม แต่ละตัวมาเล่นได้เลยอ่ะ แต่คือมันต้องทำเป็น full team UCL อ่ะ มันจะได้ลิงก์ได้นะครับผม ถ้ามีตัว ที วาย อยู่แล้วมาเล่นร่วมกันเนี้ย แม่งแทบไม่ลิงก์เลยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าตัวดีๆแล้วอยากจะเสริมทีมเพิ่ม ผมคิดว่าไปเล่นพวก Icon Event ที วาย Icon Event กิจ UCL หรือไม่ก็เป็น Prime นะ ไม่กิจ UCL ก็กิจ ที วาย ก็ได้ มันจะได้ลิงก์ง่ายๆนะผม ไอตัว UCL ธรรมดาผมว่าเหมาะกับมือใหม่ เออ มือใหม่ที่ต้องการทำทีมแบบทั้งทีมอ่ะ ให้เปลี่ยนเป็นกิจกรรมนี้เลย ก็คือ UCL นะครับผม ลืมพูดถึงลูดิเกอร์ไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ลูดิเกอร์นี่ผมก็ว่าเก่งนะ เป็นตัวแจกฟรีที่เก่งนะครับ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนี้ปะอ่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ แฮร์รี่เคนก็เก่ง ก็แล้วแต่คนนะ ถ้าถามผม ผมแลกลูดิเกอร์ดีกว่าวะ มีโอกาส โอ อาร์ เพิ่มนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เป็น อาร์ ที ที เอฟ นะครับผม เออ ถ้าเข้ารอบลึกๆก็ โอ อาร์ เพิ่มอ่ะ ลูดิเกอร์ อย่างน้อยถ้าเข้ารอบต่อไปก็ โอ อาร์ ไปร้อยสิบอ่ะ แล้วก็รอบต่อไปก็ไปร้อยสิบเอ็ด รอบสุดท้ายไปร้อยสิบสองเลยนะ ลูดิเกอร์ไม่ธรรมดานะ ถ้าได้แชมป์ขึ้นมา สำหรับเรอัลมาดริดนะครับผม ดูมีอนาคตกว่าเคนอ่ะ เคน โอ อาร์ มันเพิ่มไม่ได้แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ทั้งหมดนะสำหรับนักเตะ UCL ที่ผมแนะนำนะ เอาจริงๆก็ถ้าพูดตรงๆก็คงแนะนำให้มือใหม่แหละ ถ้าเป็นมือเก่าทีมประมาณผมแล้วเงี้ย ตัวที่ผมแนะนำไปอ่ะ โอ อาร์ มันลดอ่ะ มันไม่สามารถเอามาเสริมได้หรอกผมคิดว่าอาจจะเอามาเป็นสำรองอ่ะได้อยู่ ถ้าเป็นผู้เล่นที่ทีมแบบเกือบ full แล้วหรือ full แล้วอะไรอย่างงี้นะ ถ้าเป็นทีมผมอะถ้าอยากจะเสริมเพิ่มก็อาจจะเป็นวินิซูสอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่น มาร์ติเนสโกเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นซะ ให้วามันเป็นร้อยสิบ ร้อยเก้าอย่างต่ำอะไรเงี้ยสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ส่วนตัวไอคอนอีเวนต์ไอคอน Prime เนี่ยในกิจกรรม UCL นะ ผมอาจจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ยังไงก็รอฝากติดตามด้วยแล้วกัน เออสำหรับไอคอนอีเวนต์กับ Prime นะ โอเคครับผมยังไงในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม หรือจะเป็นการ donate ก็ได้หรืออีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Super Thanks นะครับ ทั้งสามช่องทางนี้ก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาละครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย